เอาตัว
แก้ว
เอาด่างลูกแก้วก่อนเลยอ่ะ เป็นไงบ้างด่างลูกแก้ว
บ่ารองทีเด็ดแน่นอนครับ
บ่ารองทีเด็ดแน่นอน
ใช่ครับ
ได้
อ๋อ ผลงานก็เป็นไงบ้าง
ก็17เที่ยวครับแพ้แค่3เที่ยวครับ
17ไฟต์อะนะ 17ไฟต์แพ้3ไฟต์
ใช่ครับแพ้ เข้าพรรษาช่วงเข้าพรรษา
3ไฟต์นี่แพ้ติดกันเลยเนาะ
ใช่ครับช่วงเข้าพรรษา
ใช่ช่วงเข้าพรรษานะครับ
แล้ว
ซ้อมไม่ถึงหรือยังไงผมอยากรู้จริง
ผมก็ซ้อมถึงนะแต่ผมไม่แน่ใจครับ
แต่ว่า มันแพ้ก็แพ้ประมาณ50-60รอบมีไฟล์ล่าสุด170 กว่า
105 170กว่าครับ
เออ
มันแพ้ก็50รอบ 60รอบครึ่ง
เออแปลกเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่ก่อนนั้นนะเคยชนะหมดเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ครับ
เออ
70 80มันก็เคย
เออเนาะ
แล้วก็ไปเมืองกาญครับไปเมืองกาญก็ชนะครับรอบครึ่ง
เหรอ
ใช่ครับ
อย่างที่บอกนะ
ใช่
ออกตัวเร็วเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ออกตัวเร็วอ่ะเขาชนะไอ้เร็วสุดกี่รอบนะที่บอกเมื่อกี้นะ
รอบครึ่ง
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
โอ้ โห วัวบานอกโดนอะไรโดนวีใช่ไหมเดินไหน
ผมตูนหมดละ
ออก หลุดครับ
หลุดตูดอ๋อหลุดตูดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อหลุดตูด หลุดตูด หล่นอ่ะวนรอบหล่นนั่นคือชนะเลยอ่ะรอบเดียวอ่ะ โอ้
ที่รถนั่นคือมันเป็นหลอง
มันเป็นรองใช่ไหม
ใช่
ราคาคือราคาเป็นหลองสองหลองสามนะ
อ๋อลัก รองสองรองสามใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ เขาชนะไอ้ที่ว่าช่วงชนะไอ้บ่ารองนี่สูงสุดกี่ไฟต์กี่รอบสูงสุดกี่รอบ
70 รอบ
70รอบ
เจ็ดที่ชนะนะ
ใช่ครับลานทางใต้กิโลห้า
70รอบ ทีมงานทางใต้เนาะ นะครับก็อายุวัวประมาณเท่าไหร่นึก ถึง6ยัง
ประมาณ
ได้แล้วประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ 6ปีเนาะ
จะประมาณ5-6ปีครับ
5-6 ปีเนี่ยกำลังหนุ่มเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
ติดตามผลงานนะครับด่างลูกแก้วเนาะ
ใช่ครับ
ด่างลูกแก้วลูกเกิดที่ไหนนะได้มาจากไหนนะ
ผม
ได้มาเลย
ได้มาจากบ้านแหลม
บ้านแหลมเนาะวัวบ้านแหลมนี่นะครับวัวบ้านแหลม นะครับ